คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน คันนี้เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า The ONYX ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โล การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว Mu X นะคะ เป็นรถขับมือเดียว ใครสนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ น้ำหนึ่งขออนุญาตเกริ่นก่อนนะ คันนี้นะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาวันนี้เลย ใครดูคลิปนี้นะคะ มาถึงปุ๊บนะคะ รีบรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมปั๊บ คันนี้นะคะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะคะ น้ำหนึ่งก็รีบนำมา มาให้ทุกๆท่านได้รับชมรถแรกเข้ากันก่อน เดี๋ยวล้างทำความสะอาดปรับสภาพแล้วน้ำหนึ่งนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งด้วย การันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคย ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง เปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว The ONYX นะ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า The ONYX ขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน โล คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ประมาณล้านสาม หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน ประมาณนี้ค่ะ พี่ๆค่ะ ก็ประหยัดไปเยอะเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง ผ่อนเริ่มต้นอยู่ หมื่นสี่พัน ค่ะ ประมาณ หมื่นสี่พันสองร้อย พี่ๆค่ะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะ ก็ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมรอบๆคัน บอกก่อนนะ รถคันนี้เป็นรถแรกเข้านะนะคะ อาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อย พี่ๆค่ะ เราเก็บงานให้ เราปรับสภาพให้ แต่อยากให้ลูกค้าได้เห็นนะคะ รถที่เข้าใหม่สภาพเป็นยังไง พี่ๆจะได้สบายใจว่าอ่ะนี่คือรถที่รับเข้ามา และเดี๋ยวมีการปรับสภาพเก็บงานให้ค่ะ ก็เอ่อสวยเลยนะคะ สวยเหมือนที่แบบว่าตั้งโชว์พร้อม พร้อม เอ่อ เอาไว้ใช้งานนะคะ พร้อมขาย เอาพูดง่ายๆ แต่คันนี้เพิ่งลงจากรถสไลด์นะ มาดูไฟหน้ากันก่อน ตัวนี้เป็นตัว The ONYX เป็นตัวที่เป็นโฉมที่เป็นโฉมพิเศษเนาะ เอามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เอามาตกแต่งเพิ่มเติม Isuzu เนี่ยเขาจะมีรุ่นย่อยเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว The ONYX ก็เอา อ่า นะคะ ตัวรถนะคะ มาตกแต่งเพิ่มเติมก็จะได้กันชนหน้าใหม่ กันชนท้ายใหม่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ รมดำนะคะ ไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วย อันนี้คือกระจังหน้าด้านหน้านะ ตัวนี้นะคะยังไม่ได้เก็บงานนะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะ แต่ว่าได้กระจังหน้าคือรุ่นนี้ไปเลยตัว The ONYX นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงค่ะ นี่ให้ดูฝากระโปรงรถนะ รอยบุบไม่มีนะคะ รอยลักยิ้มไม่มี เดี๋ยวมีการเก็บงานบ้างเล็กน้อยเนี่ย เดี๋ยวเราขัดออกนะคะ ตัวนี้เพิ่งลงจากรถสไลด์มาจริงๆนะคะ เพิ่งลงมาวันนี้เลยก็วันนี้มาหลายคันค่ะนะ ทั้งรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง เอ่อ ตัวรถเก๋งนะคะ ตัวยาริสมา มาเยอะเลยนะรอบนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถติดตามช่องน้ำหนึ่งได้ น้ำหนึ่งรถมือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถกระบะมือสองคัดเกรด น้ำหนึ่งรถครอบครัวมือสองนะคะ หรือว่าอีกช่องหนึ่งรถตู้น้ำหนึ่งมือสอง แล้วก็น้ำหนึ่งพาชมรถมือสองค่ะพี่ๆค่ะ ช่องเยอะมากๆก็โปรดเข้าไปกดติดตามน้ำหนึ่งได้นะคะ รวมถึงนะคะในแอป TikTok นะคะ ก็ใครเจอน้ำหนึ่งก็ไปทักทายกันได้ในนั้นนะคะ เอาละค่ะนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ ก็จะได้เป็นแม็กสี two-tone นะแม็กเดิมค่ะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นแม็กหกรูนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะพี่ๆค่ะนะ เป็น ยี่สิบสอง ปลายปี ตัวนี้นะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยในเรื่องของยางเราดูแลให้ค่ะ ดอกยางไม่มีแตกลายงาเยอะอันนี้เราก็มีการเปลี่ยนให้นะคะ มาดูซุ้มล้อสักนิดนึงค่ะพี่ๆค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะ อันนี้ก็คือให้เห็นจะๆไปเลยนะคะ อ่ะนี่ก็คือสภาพรถแรกเข้าเรารับรถคัดเกรดมารถประมาณนี้เลย ไม่ได้เอาแบบว่าชนหนักหน้าบี้หน้าบุบเนี่ยนะคะมาให้ไม่มีค่ะนะคะ เราไม่มีย้อมแมว และที่สำคัญนะไป search ดูได้นะ บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะเพิ่งได้รับรางวัลนะคะของเอ่อรถโดนใจนะคะของ Finance ที ที บี นะคะก็เป็นรางวัลนะคะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะรถเขาจะมีการตรวจสภาพเนาะนะให้ทุกๆท่านได้มั่นใจได้ค่ะนะมีการตรวจสภาพรถทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการหลังๆเนี่ยรถก็จะมีการแข่งขันในเรื่องของสภาพรถนะคะ รถสวยรถไม่ช้ำเนาะเราได้รางวัลการันตีมาด้วยนะคะพี่ๆค่ะนะอ่ะมาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีดำนะคะ อ่ะสะท้อนตัวเอง <laughs> นะแล้วก็อันนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็ได้เป็นแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็ได้บันไดข้างสีดำมานะได้บันไดข้างสีดำเดี๋ยวพาเปิดดูภายในสักนิดหนึ่งโครงสร้างตัวรถเนี่ยมั่นใจได้นะ โครงสร้างเดิมนะโครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมนี่ค่ะ แผงประตูนะคะ ก็จะได้เป็นสีดำตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะตรงนี้ก็เป็นเป็นหนังนะเป็นหนังขอบประตูค่ะนะคะ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอย เอ่อรอยบิดรอยเบี้ยวนะมาดูตัวรถได้แล้วก็ในเรื่องอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นห่วงก็ในเรื่องของเครดิตใช่ไหมพี่ๆขาอย่าเก็บไว้ในใจนะยกคูโทรหาสอบถามเรื่องของเครดิตเข้ามาได้ค่ะในส่วนของเบาะค่ะอันนี้จะเป็นลวดลายของเบาะเขานะนะคะเรียบตึงแบบนี้เลยนะได้เป็นเบาะ Coolmax ด้วยนะคะก็วิวัฒนาการนะคะเบาะแบบใหม่ไม่อมความร้อนเบาะหนังเขาจะเอ่อถ้าเมื่อก่อนเนาะถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ย ข้อดีคือรักษาความสะอาดได้ง่ายเช็ดได้ง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายแต่ว่าเอ่อถ้าจอดตากแดดเขาจะมีการอมความร้อนใช่ไหมแต่คูคูแม็กค่ะเป็นเบาะที่ไม่ได้เก็บความร้อนเนาะแต่ถ้าเป็นเบาะผ้านะคะก็อ่าระบายความร้อนได้ดีกว่านะคะแต่ว่าอาจจะอ่าเช็ด ดูแลรักษาความสะอาดยากนิดนึงฝุ่นเยอะใช่ไหมแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันค่ะพี่ๆขานะคะก็ใครสนใจนะคะยังไงก็คุยรายละเอียดกันได้มาพร้อมกับแผ่นยางรองนะคะเนี่ยค่ะพี่ๆขาด้านหน้า สีดำค่ะคุมโทนสีดำ The Onyx เนี่ยก็จะแบบเอ่อคุมโทนดำหน่อยเอาความสปอร์ตเข้ามาหน่อยเนาะนะคะนี่ตัวน็อตต่างๆโครงสร้างตัวรถอยากให้มั่นใจนะอยากให้มั่นใจโครงสร้างตัวรถนะคะแล้วก็ดูในส่วนของตรงนี้เลยค่ะปี สองพันยี่สิบ ตรงสเปค ตรงปกอ่ะ อ่ะนี่ เมื่อกี้แสงเข้านะตรงสเปคตรงปกค่ะพี่ๆขา หากนำรถออกไปนะและเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานเข้ามาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะรับซื้อคืนเต็มจำนวน ตัวเครื่องตัวถังนะคะเราเดิมไม่มีตัดต่อตัดแต่งนะคะแล้วก็ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเอามาย้อมแมวขายแน่นอนค่ะที่นี่เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะเราซีเรียสเรื่องตรงนี้มากๆนะอยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีไปแล้วก็ไปใช้ยาวๆนะคะในเรื่องของราคานะหลายๆท่านจะบอกว่าเอ้ยน้ำหนึ่งราคาจะสูงกว่าที่อื่นพี่ขาแต่ก็เทียบราคากลางได้นะนะไปเทียบราคากลางได้ก็คือถ้ารถสภาพสวยสภาพเกรด เอ ก็จะอีกราคาหนึ่งเนาะพี่เนาะเอารถออกไปใช้ยาวๆค่ะพี่ๆขาตัวนี้นะคะก็มีเอ่อเสียบไฟนะคะสองร้อยยี่สิบโวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะคะมี ยู เอส บี ด้วยนะตรงนี้ก็สามารถเสียบช่อง ยู เอส บี ได้ เบาะด้านหลังนะคะก็สามารถพับได้เลยนะคะพับได้ นี่พับได้ สี่สิบ หกสิบ อ่ะ อันนี้ก็คือดันขึ้น นี่ดันขึ้นแบบนี้อ่ะอันนี้อันนี้เขาเบาะเบาะเขาพับอยู่ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งไปดึงให้ดู สนใจยังไงนะคะทักเข้ามาดูได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม คันนี้ยังไม่ติดจองเพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งลงจากรถสไลด์มาเลยอ่ะดูด้านท้ายกันก่อนด้านท้ายนะคะก็จะได้กันชนท้ายใหม่เนาะนะได้กันชนท้ายใหม่แล้วก็ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะอ่ะแล้วก็เสาเออไม่ใช่เสา เสารับสัญญาณนะจะเป็นแบบครีบฉลามนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น rack ราวหลังคาเนาะก็เนี่ยค่ะ หลังคาเดิมสวยสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะกระจกเดิมนะคะพี่ๆค่ะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะเนาะ อ่ะ มา เปิดดูด้านหลังกันนะคะก็อันนี้คือพับเบาะเพื่อแบบว่าคือก็วางสัมภาระได้เยอะมีพื้นที่ใช้สอยตรงด้านข้างอ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเอ่อดึงเบาะขึ้นมาทั้งสองฝั่งก่อนนะคะ อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวไปดู แถวที่สามกันว่าพื้นที่นะคะที่นั่งด้านหลังนะก็ถ้าเป็นคนตัวเล็กหรือว่าเด็กก็นั่งได้ค่ะพี่ๆขาแต่ถ้าคนตัวใหญ่อะแถวที่สามอาจจะอึดอัดหน่อยนึงเนาะเป็นรถรถแทบทุกคันค่ะถ้าเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอะเนาะนะคะนี่ ก็ก็นั่งได้ก็ใครที่สนใจนะคะ อ่ะก็เป็นรถครอบครัวด้านตรงนี้แถวที่สองก็สามารถพับได้นะคะ หกสิบสี่สิบอ่ะตรงนี้ก็มีที่เท้าแขนมีช่องใส่แก้วน้ำนะคะช่องใส่แก้วน้ำอ่ะเดี๋ยวไปพับแถวหลังกันบ้างดีกว่าจะได้รู้ว่าห้องเก็บสัมภาระนะคะก็ดึงจากตรงนี้แหละค่ะพี่ๆค่ะดึงตรงนี้นะคะแล้วก็พับลงไป อ่ะทั้งสองฝั่ง เนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะถ้ามากันห้า ห้าท่านห้าที่นั่งนะคะรวมคนขับนะคะก็วางห้องเอ่อด้านหลังห้องเก็บสัมภาระก็วางได้เยอะอยู่นะคะเพราะว่าพับ แนบระนาบลงไปมีพื้นที่ใช้สอยด้านข้างนะคะมีช่องเก็บแก้วน้ำนะคะอ่ะ ซ้ายขวาอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะก็ใส่ตรงนี้ยางอะไหล่อยู่ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือรถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งรวมไปถึงนะคะมีจอกลางด้วยคันนี้ได้จอกลางมาด้วยตัวน็อตต่างๆค่ะนี่ รถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะพี่ๆขาก็ยังมีคราบขี้ฝุ่นอยู่เนาะเดี๋ยวคันนี้เอ่อเดี๋ยวเขาก็เก็บงานปรับสภาพให้แล้วก็เดี๋ยวยังไงน้ำหนึ่งจะมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะใครสนใจคันนี้นะก็คือปรับสภาพเรียบร้อยแล้วอ่ะ นี่ค่ะสนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามนะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามอ่ะน้ำหนึ่งดึงขึ้นมาหน่อย นะดึงขึ้นมาหน่อย ยังไงก็ อ่า เข้ามาดูตัวรถได้อ่ะนอกจากนี้นะคะ ตรงนี้ก็มี ช่องใส่อุปกรณ์อเนกประสงค์พี่ๆค่ะเดี๋ยวตรงนี้ช่างเขาก็มาดูแลให้นะคะ อ่ะเปิดให้ดูจ่าๆไปเลยนะคะรีวิวแบบจริงใจนะคะส่วนด้านข้างที่มองเห็นรอยบุบรอยลักยิ้มเนี่ยคันนี้ไม่มีแต่อาจจะมีร่องรอยแบบว่าขนแมวเล็กๆน้อยๆค่ะพี่ๆขาเนี่ย นะคะ ตรงนี้ขัดออกนะคะ ขัดออก เดี๋ยวเราดูแลขัดให้ สนใจทักมาได้ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอการปรับสภาพกับ Isuzu นะคะ Mu X หนึ่งจุดเก้า The ONYX ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ สี่หมื่นหกพัน โลนะคะ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ใครที่แบบชอบแบรนด์ Isuzu นะคะ ก็คันนี้ห้ามพลาดเลย ค่าตัว แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ค่ะพี่ๆค่ะ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าใครอยากจัดฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าดาวก็ดาวประมาณ ดาวประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น นะคะ ประมาณนี้นะ ก็สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะดาวประมาณเครดิตดีจะดาวประมาณ สองหมื่น ก็ได้นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะพี่ๆค่ะ คันนี้นะคะ น้ำหนึ่งขอรับอยู่ที่เอ่อ สาม สามหมื่น สามหมื่นห้าละกัน สามหมื่นห้าละกัน หรือ สามหมื่น ขึ้นไปก็ได้อะ สามหมื่น สามหมื่น ขึ้นไปขอประมาณ สามหมื่นสอง คนเดียวจบ สามหมื่นสอง คนเดียวจบ แต่ถ้า สามหมื่นห้า มันรวมเผื่อรวมภาระไปด้วยเนาะพี่ๆ สนใจยังไงก็ทักหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ กับ Isuzu Mu X คันนี้นะคะ แต่ถ้าเอ่อรายได้ไม่ถึงก็อาจจะต้องมีการดาวน์หรือหาคนกู้ร่วมนะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาดูสตาร์ทรถนะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ คันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทมือ น่ะนี่ค่ะ ป้ายรถเข้าใหม่นะคะ ลำดับที่ สี่สิบเก้า เห็นไหม คันนี้เป็นรถเข้าใหม่จริงๆ แล้วก็มีรถเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ ลงจากรถสไลด์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็มี มิว เอ็กซ์ เข้ามาประมาณ สาม คันค่ะพี่ๆค่ะ มีสีดำสอง สีขาวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งก็ทยอยลงค่ะ มี Fortuner Fortuner เข้ามาใหม่ด้วยนะ กับรถครอบครัว ใครสนใจไงติดตามช่องน้ำหนึ่งไว้ให้ดีๆนะคะ อันนี้ไมล์ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม โลค่ะ มีฟังก์ชันซ้ายขวานะคะ ก็ได้หน้าจอ ทัชสกรีนรวมถึงมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่ๆค่ะ นะ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นเลยแหละนะคะ แล้วก็ตรงนี้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ คอนโซลด้านในนะคะ ตรงนี้ก็คุมโทนสีดำนะคะ อันนี้เป็นรถหน่วยงานค่ะพี่ๆค่ะ ตัวกระจกมองหลังเป็นออโต้นะคะ แล้วก็มี ที่ใส่แว่นตา มีไฟด้านหน้า มีจอกลางนะคะ ได้จอกลางมาด้วยนะ กระจก เอ่อ มีที่บัง มีกระจกตรงที่บังแดดนะคะ จะบอกว่ามีที่บังแดดตรงกระจก มีกระจกตรงที่บังแดด แต่ฝั่งนี้ไม่มีกระจกนะคะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดกันได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน รถครอบครัวใครครอบครัวใหญ่ชอบท่องเที่ยวนะคะ ก็อ่ามาดูได้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดนึงด้วยนะคะ ใครสนใจยังไงห้ามพลาดนะคะ ห้ามพลาดเลย นี่ แล้วก็ตัวล้อนะคะ สภาพเดิมสวย Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบสอง มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ คันนี้นะคะจะย้ำเรื่อยๆนะ เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ภาษีพรบเป็นปี หกแปด แล้วเดี๋ยวหนึ่งขอส่องนิดนึงนะ อ่ะ หมดเดือน อ่ะ กรกฎาพี่ๆค่ะ คือภาษีพรบ พรบเรามีให้อยู่แล้วนะคะ อ่า ภาษีเนี่ยก็คือถ้า ถ้าสามารถต่อล่วงหน้าได้ สาม เดือนนี้เราต่อให้เนาะ เพราะว่าตามกฎหมายอะเนาะ อ่ะ มาดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังสภาพสวยกิ๊บอยู่เลย ไมล์สี่หมื่นหกพันโลพี่ๆค่ะ อ่า รอยเมคอัพต่างๆ ตัวน็อตต่างๆ เข้ามารับชมมาสัมผัสตัวรถได้ ถ้าจะมาวันนี้นะพี่ๆค่ะ มาวันนี้พรุ่งนี้แจ้งน้ำหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไปเก็บงานนะคะ หรือว่าจะล้างอยู่นะ อ่ะ นี่ค่ะ น้ำหนึ่งจะได้ดักไว้ ตัวนี้เป็นแผ่นเพจนะคะ อ่ะ อยู่ครบชัดเจนคานด้านหน้า สีสวยโดนใจ สีดำ นี่ อันนี้ไม่มี อ่า รอย เขาเรียกว่าอะไร รอยเชื่อม รอยเชื่อมเนาะ ไฟเดิมจากโรงงานยี่ห้อนี้เลย ตัว เอ่อ ถ้าเป็น โตโยต้า หรือไม่ก็ Isuzu ก็จะยี่ห้อเดียวกันไทโคอิโตะนะคะ ก็รถมือสอง รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะ น้ำหนึ่งรีวิวทุกแบรนด์ค่ะพี่ๆค่ะ น้ำหนึ่งรีวิวทุกแบรนด์เลยนะคะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่อง Isuzu ดี ดี ไอ นะคะ Blue Power ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นตัวประหยัด เป็นตัวประหยัดค่ะนะคะ ป้ายแดงนะคะ ออกป้ายแดงออกห้างจะอยู่ที่ประมาณล้านสาม ล้านสาม หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พันประมาณนี้ สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะ ตัวนี้ก็ประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ ก็จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ประมาณนี้ เครดิตดีอัพจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้ ดอกเบี้ยถูกที่สุดจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดสามเก้า นะคะ ก็ สองจุดสามเก้า สองจุดเจ็ดเก้า อยู่ที่เครดิตของอ่าผู้กู้ด้วยนะคะ สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้นะนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ อันนี้เรามีอะไรให้บ้าง เรามีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ มี warranty หลังการขายให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อดูแลห้องเครื่องเอ่อดูแลเอ่อในส่วนของเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้ว พี่ๆค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สนใจยังไงทักมานะ แล้วก็เอารถออกไป ไม่ต้องกังวลนะ ออกไปแล้วเข้ามาหาเราได้ไหม เรามี warranty หลังการขายให้ค่ะ ที่นี่เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว และที่เพชรยนต์ที่นี่นะคะเอ่อเจ้าของนะคะ เป็นเจ้าของ เป็นที่ของเจ้าของเขาเอง ไม่ต้องกลัวว่าเราหนีไปไหนค่ะ อันนี้คือให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกๆท่านค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กับรถครอบครัวสวยๆนะคะ เดี๋ยวคันนี้ถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วสวยเป๊ะเช็คกระเด้กยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไม่ติดจองไงน้ำหนึ่งจะมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สามารถเก็บของได้ด้วยนะฮะ